อันนี้คือข้าวต้มจริงนะคะ เราคัดไข่ที่ราคาสูง แล้วก็ต้องมาให้เราในขนาดที่มันได้มาตรฐานนี้แหละ เห็นไหม แล้วก็กระจายแบบนี้ เนี่ยเขาก็จะวางไข่
โอ้ไข่อย่างเยอะ
ใส่ไข่ห้าใบ ถ้าเป็นร้อยเก้าเก้าเราจะใส่ สังเกตไหมว่าไข่มันเบอร์ใหญ่จริงๆ ชั่งให้ได้น้ำหนักตามที่เราแจ้ง ถ้าน้ำหนักไม่ถึงเราก็เพิ่ม อันนี้พี่เขาจะห่อ เห็นไหมคนละไส้ อันนี้ไส้ที่เขาห่อจะเป็นฟักล้วน เห็นไหม แต่ละคนจะห่อไม่เหมือนกันหรอก
เออแฮมเบอร์เกอร์
ใช่เห็นไหมสี่ไส้ในก้อนเดียวกัน แล้วก็ใส่ไข่ลงไป ได้ แต่ละขั้นตอนคือมันมันมันมีวิธีของมัน
มันก็มีวิธีของมัน
บางคนถามว่าทำไมถึงทำขนมอร่อย พี่พูดคำเดียวเลยนะ ใส่ใจ ใส่ใจสำคัญสุดนะ สิ่งที่สำคัญที่สุดของการทำของกินขนมทุกๆอย่าง ตัวคนเจ้าของสูตรอะต้องใส่ใจ